นะมะอะอุ มะอะอุนะ อะอุนะมะ อุนะมะอะ
ฤทธิ์ที่ศักดา กว่าเทวาทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานหน้าที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลิมาศพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี นบไหว พระจอมพระ ขึ้นสู่ธรรมาสน์อันรุจี เผยพระธรรมทรงนำชี้ ให้สัตว์มีซึ่งดวงตา โปรดปวงประชานี้จะได้มีสติปัญญา ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาในวาที โปรดแสดงสัทธรรมเถิด อันล้ำเลิศเหนือโลกี ให้ปวงเกษมศรี สมดังเจตนาเทิน
อาโยมผู้ชายโยมชื่ออะไรนี่
ต้อย
เอาโยมต้อยมาจุดเทียนส่องธรรมหน่อยอ่ะ มีให้ฉีดตรงนี้อ่ะ
นี่นี่ไฟแช็กนี่
จุดเทียนส่องธรรมหน่อยอ่ะ โยมต้อยนะ
เออนี่ไฟทำเรื่องเทศนาทีพี่เป็นเพนนี่
อันนี้ใช่ไหม
เทศใช่ไหมคะไฟถัง
ทำไมคุณเพนหายวันนี้
เขามีธุระเขาก็ ฝากทำบุญมากับพี่
ต่อไปนี้เป็นเวลาฟังธรรม ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทำจิตให้สงบ อย่าส่งจิตไปในที่อื่น จงส่งจิตมา ที่รสธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะได้ยกเป็นเขประวัติเบื้องต้น ในการเทศน์ลำดับไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่อง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม หรือตรงกับพศสองพันห้าร้อย เอ่อ พศ คศ สองพันยี่สิบ ของคริสตกาล วันนี้ ถือว่า เป็นวันพ่อแห่งชาติ อยู่ในเทศกาลวันพ่อแห่งชาติ แม้ว่าจะผ่านมา หลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ห้า ทางวัดมหาธาตุเจติยารามก็จัดวันที่หกวันอาทิตย์ ให้ตรงกับวันหยุด ส่วนวัดเทพรัตนนรินทรวราราม ก็ให้จัดวันเสาร์ถัดไป เพราะเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวทางวัดมหาธาตุเสร็จแล้วก็ได้มาทำที่นี่ ต่อไป พูดถึงเราจัดทำไมต้องจัดวันพ่อแห่งชาติ แม้ว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่ว่าเราระลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ รัชกาลที่เก้า ซึ่งท่านเป็นศาสนูปถัมภก คืออุปถัมภ์พระพุทธศาสนา มาโดยตลอดตั้งแต่ของราชมา สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนิยพัฒน์ต่างๆ เพื่อที่จะถวายความสะดวก อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ทั่วประเทศ เมื่อก่อนนี้วัดแต่ละวัดก็ไม่มีเงินเดือน จะมีค่าน้ำค่าไฟก็ลำบาก ทีหลังมาก็อนุมัติให้ เผื่อจะได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทาง ทั้งนี้ทั้งนั้นนิยพัฒน์จริงๆแล้ว การเกิดนิยพัฒน์คนไม่เข้าใจ คนเข้าไปเข้าใจว่าเป็นเงินเดือนพระที่จริงไม่ใช่ เป็นนิยพัฒน์ ทีนี้นิยพัฒน์เนี่ยมันมีมาอย่างไร นิยพัฒน์มีมาก็คือพระเจ้าแผ่นดินทรงเลื่อมใส ในพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็น ผู้ที่มีศีลาศีลาจารวัตรงดงามก็ตาม เกิดความเลื่อมใส พระ พระมหากษัตริย์ก็ปรวนาถวายภัตตาหาร ถวายภัตตาหารอย่างเงี้ยเป็นต้นเวลาถึงเวลาก็ให้ พ่อครัวแม่ครัวในชาววังนำมาถวาย ถ้าใกล้ในพระราชฐาน ทีนี้ความเลื่อมใสพระก็ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ปรากฏยิ่งขึ้น ท่านก็ ภาวนาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารตลอด ทีนี้ปรากฏว่าพระที่ มีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเยอะแยะมากมายเหลือเกินพระองค์ก็เลย ให้ แม่ครัวในวัง ทำไม่ทัน ก็ ไปผูกเป็นโตไว้กับแม่ค้าใกล้ๆว่าเออ ได้เงินกี่เบี้ยกี่กหาปณะอะไรก็แล้วแต่แล้วทำอาหาร ไปถวายพระ พอทำปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ อาหารไม่ดีบ้างอาหารไม่ ถูกสุขอนามัยบ้าง สุดท้าย ที่จะไปถึงพระก็ไม่ไปถึงไม่เพียงพอ ท่านเห็นพระเอ้าทำไมพ่อคุณเจ้าทำไมยังผอมอยู่เลยเหมือนกับโรคขาดสารอาหารไม่ได้สารอาหารก็เอาก็นิยภัตถวายมาแล้วให้มาแล้วก็ไม่ถึง สุดท้ายมาเพื่อความสะดวก ว่าท่านชอบอาหาร แม่ค้าร้านไหนหรือชอบอาหารใคร ก็ให้ท่านผูกเป็นตัวเอาเอง ก็ถวายเป็นนิตยวัตรให้ท่านให้ท่านไปผูกเป็นตัวเองเป็นต้น ก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้โยม จากการถวายพระภัตตาหารพระเนี่ยแหละเขาเรียกว่านิยภัต ถวายภัตเป็นนิจเนี่ย เกิดมาก็ปรับเงินมันน้อยสมัยก่อนก็ปรับมาเป็นเงินเดือน นี่การจะปรับเงินเดือนก็ยากมันจะต้องเป็นไปตามตำแหน่ง ก็มียศถาบรรดาศักดิ์มีพระครูสัจวัตร ชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเป็นต้นเป็นลำดับไป ก็กลายเป็นนิยภัตเข้าอยู่ในระบบของราชการ
อุณาโลมนะมะอะอุ อุณาโลมนะมะอะอุ